สบายดีหมู่เพื่อนทุกท่านเนาะ มื้อนี้แส่วคำจะพาเข้าครัวเนาะ แต่งกินน้อยๆ นำกันเนาะพี่น้อง แส่วคำจะปั่นอะโวคาโดใส่โซดาเนาะ มีน้ำเชื่อมเนาะ เป็นน้ำตาลที่ว่าแส่วคำปรุงไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็จะใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลนะเนาะพี่น้อง ต้มแล้วเรียบร้อย 2 ช้อนเนาะ ใส่โซดาประมาณเคิ่งแก้วเนาะ ที่ว่าแส่วคำจะเฮ็ดอยู่ประมาณ 2 จอกเคิ่งเนาะพี่น้อง เมนูนี้แม่น 2 จอกเคิ่ง ใส่ผักออร์แกนิกลงไป หลังจากนั้นก็ตามด้วยอะโวคาโดเนาะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าหน้าตามันจะเป็นแนวใดเนาะ รับรองว่าแซ่บเนาะ หลังจากปั่นแล้วเฮาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ ตัวหนึ่งใส่นมและตัวหนึ่งบ่ได้ใส่นมเนาะ มาเจ้า กินอาหารแลงนำกันเนาะ อาหารแลงของค่ำคืนนี้เนาะ ก็จะมีจุ่มเนาะพี่น้อง จุ่มทะเล ก็จะมีกุ้ง ปลาหมึกเนาะพี่น้อง แส่วคำไปซื้อเป็นกิโลมาเนาะ กิโลหนึ่งที่ว่าแส่วคำซื้ออยู่หน้าด่านนี่ก็อยู่ประมาณ 129,000 เนาะพี่น้อง ในชุดนี้แม่น 129,000 ก็จะมีกุ้ง ปลาหมึก หมู เนื้องัวเนาะพี่น้อง ปนกัน ที่ว่าแส่วคำเลือกมาเนาะ แล้วก็มีเนื้อปลาเนาะ ปลาดอลลี่เนาะ น้ำหม้อเฮาฟดแล้ว เฮามาเตรียมลงมือกันเลยเนาะพี่น้อง น้ำซุปเนาะพี่น้อง น้ำซุปฟดแล้ว มีเต้าหู้เนาะ เต้าหู้ที่ว่าซื้อมาจากฝั่งไทยคือกันเนาะ ทุกอย่างพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ขาดแต่คนมากินนำเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน หมู่เพื่อนทุกท่าน มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เนาะ น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะพี่น้อง รสนี้แซ่บหลายเนาะพี่น้อง น้ำจิ้มของเฮา รสเด็ดแน่นอน มาพี่น้องลงมือกันเลยเนาะ ก่อนอื่นหมดเฮาก็จะมาใส่เต้าหู้ก่อนเนาะพี่น้อง แส่วคำมักกินเต้าหู้เนาะ เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพเนาะ สำหรับเต้าหู้ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มา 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 กินนำกัน สำหรับท้ายคลิปนี้เนาะ แส่วคำขอกำลังใจจากพี่ๆ ทุกท่านเนาะ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้อง เพื่อแส่วคำจะได้กลับไปหาเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ